สวัสดีครับ อยู่ช่องไทยเดอร์สายแดกอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาที่ตลาดบางปูแลนด์ครับ จะมาดูร้านอาหารอร่อยๆสัก10กว่าร้านครับ มีร้านไหนน่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูครับว่ามีร้านเด็ดๆในบางปูแลนด์ครับผมไปเราไปกัน
นี่ซี่โครงอบโอ่ง นะหมูอบโอ่ง
เดินได้เลยจ้า ร้อนๆเลยจ้าร้อนๆเลย
นะครับขออนุญาตนะครับ
ช่องยูทูบหรือพี่
ครับผมใช่ครับ
ครับผม ช่องอะไรครับ ร้อนๆเลยครับพี่
ครับมาแล้วครับมาแล้วครับร้อนๆครับหลบไปเลยครับ ครับมาใหม่นะครับ ร้อนๆให้ลูกค้าเลือกอะไรครับ
ครับผม
สีสันน่ากินมาก นะครับมาเป็นชุดๆครับนี่ครับมาอีกครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ
ช่องอะไรพี่
เทรดเดอร์สายแดกครับผม เทรดเดอร์สายแดก นี่ครับ โอ่งนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาก็สับกันไม่หยุดครับ ลูกค้ามารอแล้วครับเนี่ย ครับมาไม่หยุดก็สับไม่หยุดลูกค้าก็มาไม่หยุดครับ ขออนุญาตนะ
ร้อนก็มีพี่
นี่ครับ น้ำไฟร้อนๆเต็มโอ่งครับ นี่ครับ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยมีหมดครับ
มันขาด
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราขึ้นเลยครับ ข้าวหอมครับผม ซี่โครงก็มีนะพี่
ชื่อร้านนายแฟบ เนี่ยนี่เป็นซี่โครงครับ มีทั้ง หมูมีทั้งซี่โครง
ร้อนเลย50 บาทราคาเดียวกันเลยจ้ะ
ครับไข่ทรงเครื่อง นี่
ทรงเครื่องครับ
น่าสนใจ
กดติดตามกันนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับพี่
ตามสบายเลยครับตามสบายเลยครับ
นี่ครับ นกกระทาหันครับ ตัวละ20 บาทครับผม อยู่ที่ตลาดบางปูแลนด์ครับหรือตลาดคลองถมบางปูครับ ก็มี2ชื่อครับ
ใหญ่ๆไม้โต ทำสด ปรุงรสเรียบร้อย ไม้ละ20 บาท แกะกล่องทานได้เลย ไข่
ชื่ออุดรนกกระทาหัน
ไข่ทรงเครื่องไม้
ครับเบอร์โทรอยู่ตามนี้ครับ
กันนะครับ ขอบคุณครับ ไข่ทรงเครื่องครับ ไข่ทรงเครื่อง ไข่ทรงเครื่องไม้ละ20 บาท ไข่ทรงเครื่องลูกใหญ่ๆใบโตๆ
ครับ แค่มาสบายเลยครับ
ทำสดๆทุกวัน
ขอบคุณนะครับ
ไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูด
นี้30 บาทครับ นี่50
เหลือต้นละ100 กว่าบาท
อาหารป่าครับขออนุญาตนะครับ นี่ครับ อาหารป่าครับ กบนก
พี่
นะครับ
โอ้ยให้ด้วยมา
นะครับอยู่กลางตลาดครับร้านนี้เป็นอาหารป่า ผัดเผ็ดทั้งหลายแหล่ครับ มีนกมีกบมีไก่
ครับมีคั่วหมูคั่วเป็ด
หมูเป็ดครับผมครบเลยครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผม
นี่ครับเนื้อตุ๋น เศษเนื้อ ขายเป็นขีดครับ เลือกอะไรครับ ครับเนื้อต้มแซ่บครับ
ต้มเนื้อ50นี่ทำอะไรคะลูก ก่อนได้นะคะพี่ กับแก้มกับข้าวร้านนี้กันเลย
ครับต้มยำครับ มีปลาช่อนพุงปลาช่อนแซลมอน ปลาหัวแซลมอนครับมีครบครับ ปลาดอลลี่ นะฮะ
สแกนได้นะคะ
ต้มยำหัวปลาครับชื่อร้านเขา
เชิญก่อนได้จ้า
ครับบึ้มๆนะครับ ครับปลาทอดครับอันนี้
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ
ปลาร้าปลาส้มทอดจ้า
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ
กันใหม่ๆร้อนๆเลยไว้ดูก่อนจ้า
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ
ไหมจ้าพี่ดูก่อนจ้า
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่ง
บาร์บีคิวไม้5 บาท นะ หอยนางรมแกะสดครับ
เล็ก50 บาทแต่พี่จ๋าสดใหม่กันนะนี้นะจ๊ะพี่
นะครับ แกะกันนี้เลยครับ
เลยจ้า
แกะสดขออนุญาตนะ
100จ้ะพี่จ๋า
แกะกันตรงนี้เลยครับ
ใหม่ๆกันด้านนี้นะจ๊ะพี่หอยนางรม
ครัวไม่เชื่อว่าใหม่นะครับแกะกันสดๆเลยนี้ครับ หอยนางรมจากอ่างศิลาครับผม แกะสดๆ นะพร้อมเครื่องเคียงให้เรียบร้อยกระถิน นะหอมเจียว พริกเผาซีฟู้ดนะฮะ พร้อมครับ ขอบคุณนะครับ โอ้คนแน่นมากครับ หมึกย่าง10 บาทครับ อาหารทะเล ขนมปังครับ ครัวซองพาย นะ เดนิส ตรง ชิ้น10 บาท 10 แถม 1ครับ ครับ ปลายปีกบาทเดียว ขออนุญาตนะครับ นะครับไก่ทอดครับ6 บาท อก5 บาทคอ5 บาท ราคาน่ารักมากเลยครับ นี่ครับ เบิ่มๆครับ ร้านเดียวกันครับ ร้านนี้คนมุงมากๆเนื้อแดดเดียว ร้านพี่หน่อยเนื้อแดดเดียวขีด60 บาทคนมุงอย่างเยอะครับ ครับติดกันกับหอยทอดกันไหมครับหอยทอด20 บาท
ไม่เคยเห็นทำสดๆหน้างานมานานมากแล้วครับ
ชิ้นทอดครับ ขออนุญาตนะครับ ครับ ตั้งมา20 บาท7 ไม้ 20นะครับ
อร่อยนะครับ อันนี้เป็นหมูครับอันนี้เป็นปลา รวมได้ครับ
มาละ3 บาทเลยค่ะ
นี่ครับ
นี่ครับอันนี้ช่องไหนครับเนี่ย
ช่องเป็น YouTube ครับชื่อเทรดเดอร์สายแดก
Channel
เทรดเดอร์สายแดก
เทรดเนอร์
สายแดก
เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ
ครับผม
เข้าไปติดตาม
เป็น YouTube ครับผม
ได้ค่ะรวมเท่าไหร่คะ20ค่ะ หมูนะคะได้ค่ะ
นะครับ ทอดกันใหม่ๆครับข้างด้านหลัง
3 บาทเลยครับพี่7 ไม้ 20เลยจ้า
ครับมันทอดด้านหลังครับนะครับ ชุบแป้งแล้วก็ลงกระทะเลย นะครับเราต้องสะบัดแป้งก่อนแล้วลง
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ แถวนี้ของ นี่ครับขนมจีบไส้ทะลัก ทะลักจริงๆครับ ชื่อร้านขนมจีบไส้ทะลักครับผม ขออนุญาตถ่ายนะครับ นี่ครับ10 บาท5 บาทนะฮะ ชิ้นเบิ่มๆเลย ครับลูกค้ามาก็มาเลือกเอาครับ
ร้อนเลย
ลูกค้ามาก็เลือกครับ ใต้ทักจริงครับ
สแกนได้นะจ๊ะ
มะม่วงเบาครับ
ชิมอะไรชิมได้นะ
กะปิหวานปลาร้าแซ่บ
จะเป็นกะปิหวานปลาร้าน้ำปลาหวานกะปิแห้ง
กะปิแห้งครับ
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาท
ปลาร้านะครับ40 บาทครับ
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ
ได้ครับ
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50
สองร้านนี้ขายดีครับ
บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ
ทองม้วนสด
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ
ครับแบบชุดแบบดิบก็มีนะครับเอาไป ทำที่บ้าน
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ
ของเบื้องจัมโบ้
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ
นี่ครับ
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย 50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ
นี่ครับ
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ
ครับทองม้วนสดครับ ชื่อร้านทองทิพย์
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ
ใส่มะพร้าวอ่อนนะครับ
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ
ครับ พ่อค้าตัวเล็กครับ
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ
ปิดเทอมก็มาช่วย
ฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย50 บาทคนละครึ่งก็รับนะครับ
ชุดละ30 บาทครับผม ไก่ย่างครับ140
กระจกนิรภัยกันรอย
ขออนุญาตนะขออนุญาตครับ